พูดไปก่อน
อยากกินน้ำอะไรสั่งเลย
ทำเหรอทำให้เหรอ
ขอกินลูกอมที่สอยดาวมาได้หน่อยนะครับ
เป็นละเท่าไหร่นะ
เม็ดละ10 บาท
ซานต้าอวยพรคริสต์มาสหน่อยได้ไหม
อะไรครับ
Merry Christmas ให้หน่อย
Merry Christmas นะครับ มิวเอ้ย ลูกอมจะหลุดออกจากปาก ไปเที่ยวให้สนุกนะครับแล้วก็ อย่าไป เมาเยอะนะครับ อ๋อไม่เมาอยู่แล้วฮะ
เมาที่ได้เปล่า
เมาที่ตามสบายครับ
นอนที่ด้วย
เรียกที่ก็ได้
โอ้ยพี่บอสรูปนี้จมูกใหญ่มาก ต้องสูงสูงหน่อย จมูกใหญ่มาก พยายามจะไม่ถ่ายเสยอ่ะ เราพยายามแล้ว
หมดยังอ่ะวันนี้
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอาใหม่ เดี๋ยวเราเอาปูนปลาสเตอร์ไประบายที่บ้านนะ
มันไม่เหมือนกันนะ
ใช่
ใช่ครับ
เราก็เลยต้องมาทุกวัน แล้วพี่ออฟมาทุกวันเปล่า
แต่มาอยู่แป๊บเดียวนะครับพรุ่งนี้มาได้แป๊บเดียว มาแป๊บเดียวเหมือนกัน มันต้องมาแจกลัคกี้ดอยอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราเอาปูนปลาสเตอร์ไประบายที่บ้านนะ
ซื้อกลับไปเหรอ
ใช่เพราะว่าสีไม่ถูกใจ
เอามาดิเอามาดิ ใส่ให้30 วินาที
อุ้ย
1 2 3 4 5
โอ้โห อุ้ย คุณเล่นดีอ่ะ 30
เอายัง
ดุกดิกหน่อย
คือเอาจริงๆไม่ได้มาสายนี้นะครับ แต่ว่าต้องทำ
พี่ออฟดุกดิกหน่อย
ให้ใช่ปะ
ลืมหายใจ ให้ใส่ ยกให้เลย อ๋อพี่บอกเขายกให้แล้วนะ
อ้าว
ไม่เขายกให้เรายกให้
อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวลัคกี้ดอ 3 ทุ่ม 20 นาที
ค่ะ
อีก2 วันน่ะคือหมวก Dior 2 ใบเลย
รวยอ่ะรวย คนยังหา
มีแต่เสียกับเสียมาที่เนี่ยกูเนี่ย
วันนี้เท่าไหร่นะ
โอ้560 อ่ะอย่างเดียวนะยังไม่รวม
อย่างอื่นๆไอติม
โยนห่วง ยังไม่รวม หาลูกศรยังไม่รวม
สอยดาว
ไม่เป็นไรครับ
โอ๊ยปิ๊บ
วันนี้แจกเสื้อไอ้นี่ไม่ใช่แจกสิ